ท่านที่มาเจอคลิปนี้นะคะ นี่เป็นพลังงานของการอธิษฐานจิตให้ได้มาเจอคลิปนี้นะคะ นี่คือพลังงานของครูบาอาจารย์ที่ดึงดูดให้คุณเข้ามาได้มาเจอนะคะ อาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามนะคะ วันนี้นะคะวันที่ 19 มีนาคมนะคะ ใครที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ขอให้เป็นพลังงานดีพลังงานบวกนะคะ จะเห็นวันที่ 19 มีนาหรือเห็นหลังวันที่ 19 มีนา ก็ถือว่าเป็นพลังงานของคุณนะคะ มาดูกันว่าครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์แม้กระทั่งเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ท่านอยากจะสื่อสารอะไรผ่านไพ่ขลังสำรับนี้นะคะ มีจะหยิบไพ่มา 7 ใบนะคะ มาดูพลังงานการสื่อสารนะคะ ขอให้เป็นพลังงานดีพลังงานบวก พลังงานคำแนะนำนะคะ พลังงานผลิบานคนที่มาเจอคลิปนี้สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ การฟื้นฟูนะคะสิ่งที่เกิดขึ้น หลังจากนี้นะคะ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาข่าวดีกำลังจะเข้ามาความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นนะใครที่กำลังทำอะไรอยู่อย่าเพิ่งท้อนะอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งบ่นกับชีวิตอย่าเพิ่งบอกตัวเองว่ายังไม่สำเร็จนะคะนี่คือพลังงานของความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแบบดีมากอะนะคะ เรื่องอะไรที่คุณรออยู่นะคะไพ่ใบนี้อวยพรแล้วคุณจะได้รับข่าวดีค่ะ พลังงานของความสำเร็จนะพลังงานของความสดชื่นแจ่มใสพลังงานของการออกดอกเห็นไหมนะคะไพ่ผลิบานขึ้นมานะคะ พลังงานใบต่อไปดวงรวย คนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ดวงรวยดวงเศรษฐีดวงโชคลาภดวงมั่งคั่งพลังงานของมีบางสิ่งบางอย่างคอยหนุนคอยเกื้อกูลคอยดูคุณอยู่คอยช่วยเหลือคุณอยู่ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์แม้กระทั่งเจ้ากรรมนายเวรมาในรูปแบบดีมาในรูปแบบช่วยเหลือมาในรูปแบบอวยพรให้คำแนะนำไม่ว่าคุณจะเจอเหตุการณ์สถานการณ์อะไรสิ่งที่คุณเจอนะคะให้คุณยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นจะดีหรือไม่ดีก็ตามนะคะแล้วคุณจะเจอเส้นทางที่มันถูกต้องเส้นทางที่มันดีกว่าเดิมไพ่ตาสว่างขึ้นนั่นแปลว่าถ้าหากคุณเจอคนแย่ๆเหตุการณ์ไม่ดีหลังจากที่คุณเจอเหตุการณ์เนี้ยมันจะมีอะไรที่เปิดหูเปิดตาหรือจะทำให้คุณนะคะมองเห็นอีกเส้นทางหนึ่งมองเห็นอีกมุมมองหนึ่งนะคะหูพลังงานเด่นดังโด่งดังขึ้นใครที่ไปขอพรใครที่ไปบนบานศาลกล่าวใครที่ไปอธิษฐานจิตอะไรไว้ไพ่ใบนี้บอกเลยค่ะว่าคุณจะได้คุณสมหวังพลังงานของการแบบจุดประทัดอะนะคะพลังงานของการได้แล้วหรือกำลังจะได้นะคะพลังงานใบนี้ขึ้นมาทำอะไรมีคนรู้จักคนสนับสนุนการเฉลิมฉลองโอ้โหไพ่ขลังเป็นไพ่ที่แรงมากนะคะแต่เราเปิดมา7ใบแบบไม่ได้เตรียมแล้วเป็นพลังงานที่หูใบนี้ขึ้นมาเฉลิมฉลองความสุข สังสรรค์ผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูสนับสนุนนะคะแล้วใบสุดท้ายความเครียดความวิตกกังวลที่ทุกคนเจอคนที่มาเจอคลิปนี้คุณมีความเครียดคุณมีความวิตกกังวลคุณมีคิดเยอะคิดมากกดดันกำลังหาทางออกนะคะพลังงานใบนี้ขึ้นมา ให้คุณรู้ไว้เลยว่าพลังงานที่คุณเป็นอยู่ไพ่ผลิบาน จะบอกว่ามันจะมีทางออกเห็นไหมคะ ไพ่ตาสว่าง ไพ่ผลิบานคือความสำเร็จความสมหวัง ข่าวดีสิ่งดีๆไพ่รวยไพ่โชคลาภไพ่การเงินขึ้นมีผู้ใหญ่สนับสนุนช่วยเหลือเกื้อหนุนเกื้อกูลนะคะการเฉลิมฉลองนะคะการสังสรรค์ พลังงานความสุขเด่นดังโด่งดังพลังงานของการได้รับพลังงานของการแก้บนพลังงานของการขอพรแล้วได้โอ้โห7ใบนี้นี่คือพลังงานของคุณใครที่มาเจอคลิปนี้อย่างที่บอกว่าอธิษฐานจิตมาแล้วคนที่มาเจอคลิปนี้เฉพาะคนที่ครูบาอาจารย์ดึงมาเท่านั้นถ้าคุณไม่เชื่อคุณเลื่อนผ่านคุณเลื่อนผ่านได้ตลอดเวลาไม่จะบอกทุกคลิปว่าถ้าไม่เชื่อเลื่อนผ่านได้เลยค่ะนะคะพลังงานคุณคิดแบบไหนคุณจะได้แบบนั้นนะคะคุณดึงดูดพลังงานลบคุณก็จะได้ลบคุณพูดคำลบๆเข้ากับตัวเองคุณก็จะได้แบบนั้นแต่ถ้าวันนี้คุณมาเจอคลิปนี้แล้วนี่เป็นพลังงานที่ครูบาอาจารย์ดึงคุณเข้ามาให้ได้มาฟังนะคะนี่คือพลังงานบวกทั้งหมดที่จะอวยพรนะคะให้คุณไปเจอเส้นทางที่ดีขึ้นนะคะถ้าคุณน้อมรับคำทำนายนั่นแปลว่าคุณรับพลังงานบวกคุณพร้อมที่จะรวยคุณพร้อมที่จะสำเร็จคุณพร้อมที่จะ เจอเส้นทางหรือหนทางที่มันดีขึ้นกว่านี้มันจะมีทางออกทางแก้ไขของปัญหาไม่ว่าคุณเกิดอะไรขึ้นก็ตามค่ะ จะมีคนชี้นำจะมีคนชี้ทางจะเจอเส้นทางที่มันดีขึ้นถูกต้องนะคะอยู่ถูกที่ถูกเวลาถูกคนนะใครที่เจอคลิปนี้นะคะถ้าหากคุณนะคะกำลังมองหาที่ปรึกษานะคะ ที่คุณไม่รู้ว่าคุณจะถามอะไรแล้วอยากให้ไพ่แนะนำไพ่ครูบาอาจารย์สำรับนี้นะคะมีจะเปิด7ใบเหมือนที่เปิดให้คุณได้ฟังแต่นี่เป็นพลังงานของคุณโดยตรงนะคะอันนี้เป็นพลังงานรวมก็จริงแต่มีอธิษฐานจิตมาแล้วว่าคนที่มาเจอคลิปนี้นี่คือพลังงานของคุณนะคะพลังงานรวมก็จริงแต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้ฟังคลิปนี้แต่ถ้าคุณอยากฟังคลิปนี้ที่เป็นของคุณจริงๆค่าครู333 บาทมีจะหยิบไพ่มา7ใบและอธิษฐานจิตแบบนี้แล้วก็เราก็จะเห็นหน้ากันแบบนี้ค่ะนะคะพลังงานนี้จะถึงวันที่31มีนาคมเท่านั้นสำหรับท่านที่เจอคลิปนี้333 บาทถ้าเจอคลิปนี้หลังวันที่31มีนาคมจะไม่ใช่ราคานี้นะคะนี่เป็นไพ่ที่ครูบาอาจารย์นะคะสื่อสารถ้าคุณเชื่อนะคุณไม่เชื่อไม่เป็นไรนะคะ การดูไพ่ เป็นคำแนะนำ เป็นที่ปรึกษา มี่จะเปิดไพ่เป็นที่ปรึกษา มี่จะบอกว่ามี่เป็นที่ปรึกษานะคะ จะเปิดตามที่หน้าไพ่สื่อสารมา และอาจจะเป็นคำที่ครูรุส่งมา อาจจะเป็นคำที่มี่นะคะ สามารถที่จะบอกได้ในบางเรื่อง และจะมีหนึ่งคำถามที่คุณสามารถถามได้นะคะ คุณอยากรู้เรื่องอะไรหนึ่งคำถามจะเปิดให้อีกหนึ่งคำถามฟรี 333 บาทนะคะ คนที่มาเจอคลิปนี้นี่คือสิทธิพิเศษสำหรับคุณนะคะ ถ้าใครที่น้อมรับคำทำนายนี้ขอให้พลังงานที่คุณกำลังเครียดวิตกกังวลกดดันนะคะ หรือกำลังหาทางออกในชีวิตนะคะ คุณจะตาสว่าง คุณจะมองเห็นช่องทาง คุณจะมองเห็นเส้นทางนะคะ คุณจะมองเห็นทางออกนะคะ คุณจะมีผู้ใหญ่สนับสนุน คุณจะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะคะ คุณจะได้รับสิ่งดีงาม คุณจะได้รับข่าวดี คุณจะได้รับความโชคดี ความสำเร็จรอคุณอยู่ค่ะนะคะ คุณไปขอพรหรืออธิษฐานจิตอะไรไว้ หรือสิ่งที่คุณทำอยู่นะคะ มันผลิดอกออกผลเนี่ยเห็นไหม มันได้ มันสำเร็จนะคะ นี่เฉลิมฉลองก็คือพลังงานของความสุขนะคะ การเข้าสังคมปาร์ตี้ การเจอเพื่อน การสังสรรค์นะคะ การจัดงาน การได้รับแล้วอ่ะ คุณถึงมีความสุข คุณถึงได้เฉลิมฉลอง และสุดท้ายคนที่มาเจอคลิปนี้ ไพ่รวย ไพ่โชคลาภนะคะ คนที่มาเจอคลิปนี้ คุณมีสิทธิ์รวยทุกคนนะ เพราะฉะนั้นน้อมรับคำทำนายและแชร์ออกไปค่ะ